นี่ผมยังไม่ได้ด่าท่านเลยนะ ถ้าผมจะด่าท่านน่ะ ผมจะต้องบอกว่าท่านบรรหาร จะทนพายเรือให้โจรนั่งต่อไปอีกนานเท่าไหร่ วันนี้ท่านบรรหารไปตรวจงานที่กระทรวงเกษตร ไปที่กรมชลประทาน พวกเราจะไปขอใบลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร หาไม่พบ มีแต่รถจอดอยู่เยอะ แล้วก็มีตำรวจเฝ้าอยู่ ไม่รู้มันเป็นยังไงพอพวกเราเดินผ่านรถยางแฟบหมดทั้งกระบวนเลย ผมเลยต้องโทรไปขอโทษท่านบรรหารว่า ยางรถเสียหายไป 4-5 เส้นเป็นเงินเท่าไหร่ผมจะจ่ายให้ก็แล้วกันครับท่านบรรหาร แต่ว่าผมอยากจะขอท่านบรรหารว่า ผมรู้ยังไงก็เรื่องของผมก็แล้วกัน ผมรู้ว่า ท่านรัฐมนตรียุคนลิ้มแหลมทองเนี่ย เป็นคนดีผมรู้จัก และเป็นคนหน้าบาง เขาไม่อยากเป็นรัฐมนตรีกับรัฐบาลเหี้ยพวกนี้แล้ว เขาอยากจะออก แต่มีคนบอกผมว่าท่านบรรหารไม่ให้ออก ท่านบรรหารช่วยชี้แจงหน่อยพรุ่งนี้ กระทรวงการท่องเที่ยวก็เหมือนกัน เขาไม่อยากอยู่แล้ว เขาอายข้าราชการ เดินผ่านไม่มีใครยกมือไหว้รัฐมนตรีเลยสักคน แล้วก็มีข้าราชการเข้าชื่อกันเอาไปยื่นรัฐมนตรีแล้วเอาไปปิดไว้ที่หน้าห้องแล้วว่าออกไปเถอะ อย่าอยู่กับพวกเหี้ยเลย ทั้งรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีท่องเที่ยว เขาไม่อยากร่วมสังฆกรรมกับเหี้ยทั้งหลายที่เหลืออยู่แล้ว ท่านบรรหารอย่าไปทรมานเขา ให้เขาออกไปเถอะครับ ท่านบรรหารควรจะใช้โอกาสนี้ แสดงความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง สาธุพรุ่งนี้ท่านบรรหารครับ ถ้าคืนนี้ท่านนอนหลับและฝันดีคิดถึงมวลมหาประชาชน พรุ่งนี้ออกมาประกาศเลยว่า เลือดสุพรรณขนานแท้ขอตัดสินใจอยู่กับมวลมหาประชาชน ถ้าท่านบรรหารทำได้อย่างนี้ เสร็จงานนี้ผมจะไปกราบถึงบ้านเลย แต่ถ้าอยู่ช้า ไปจนถึงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ ถ้าผมของขึ้นมาท่านบรรหารอย่าโกรธผมนะ กราบเรียนกับท่านเท่านี้แหละ คือที่ผมกราบเรียนว่าเวลาของขึ้นน่ะ ผมไม่มีสติแล้วเพราะเป็นร่างทรงไม่รู้คนทรงเขาทรงให้พูดอะไร คุณสุวัฒน์ลิปตะพันลบ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรักอยู่ ครอบครัวคุณทั้งหมดนั่นแหละผมก็สนิทสนมรักสมัครสมานอยู่ กลับบ้านคืนนี้ถามลูกถามเมียมั่งสิคุณสุวัฒน์ว่าเขาคิดอย่างไรมีแต่คุณเนี่ยคิดผิดอยู่คนเดียวทั้งบ้าน ถอนตัวได้แล้วสุวัฒน์เอ๋ย ไปทนทูซีอยู่ทำไม ไม่ต้องไปเกรงใจทักษิณ เกรงใจประชาชนสิเพื่อน ฮะ คุณมันต้องอยู่กับประชาชน นี่เป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆนะ ผมเตือนเสียนะเพื่อน แล้วเตือนแล้วไม่เตือนอีกนะ หลังจากนี้ถ้าของขึ้นเลยอย่าโกรธกันนะ อีกคนหนึ่งที่ผมจะต้องพูดถึง สนธยาคุณปลื้ม นี่ก็เพื่อนกัน ตอนผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เขาก็เป็นรัฐมนตรีช่วยของผม เป็นคนที่ชาวเมืองชลเขารักใคร่ อัธยาศัยดี แต่ผมรู้ ว่าชีวิตนี้จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลอยู่เรื่อย แต่ผมจะบอกว่า พอได้แล้ว พอเถอะเพื่อน เอาแค่นี้เถอะ แต่ถ้าพวกคุณไม่ออกนะ ต่อไป คนที่จะบุกไปหารัฐมนตรีของสามท่านนี้ผมจะนำไปเอง เพราะฉะนั้น ขออนุญาตส่งเสียงไปตามสายนี่แหละ กราบเรียนท่านบรรหารท่านสุวัฒน์ท่านสนธยา เห็นแก่ชาติเห็นแก่บ้านเมืองเห็นแก่มวลมหาประชาชน ให้รัฐมนตรีในสังกัดลาออกเสียจากการเป็นครม.รักษาการประชาชนจะได้ปรบมือยกย่องสรรเสริญ ส่วนถ้าท่าน ไม่ทำตามเสียงเรียกร้องของประชาชน ผมก็ได้แต่เสียใจ และ จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติต่อท่าน รัฐมนตรีของท่าน เหมือนกับ เหี้ยตัวอื่นในครม.ที่เหลืออยู่ ผมพูดจาอย่างนี้ท่านอย่าหาว่าผมพูดหยาบนะ ผมพูดตามอาจารย์แก้วสรรแก ขนาดแกเป็นครูอาจารย์แกยังพูดขนาดนั้นผมเป็นกำนันจะพูดเพราะกว่าแกได้ยังไงเสียเหลี่ยมกำนันหมดเลย ส่วนพวกขี้ข้าขนานแท้ของทักษิณ ไม่ขอร้องเลย เชิญพวกมึงแสดงความเป็นเหี้ยให้เต็มพิกัดต่อไป แต่ว่าจะตามล่าต่อไป ต้องเอาออกให้ได้ และพรุ่งนี้ เดินไปตามถนนก็จะประกาศด่ามันเรียงตัวให้คนได้ยินทั้งประเทศ ผมถึงได้กราบเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า เราต่อสู้แบบสันติ สงบ ไม่ใช้อาวุธ ไม่ใช้ความรุนแรง แต่ว่าใช้ปากได้ ใช้ปากได้ อย่าเคร่งครัดมากนัก อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมล เคยท้วงติงไว้ว่าอหิงสานั้นแม้แต่วาจาก็ต้องระมัดระวังผมก็เลยขออนุญาตอาจารย์สมเกียรติไว้ว่ายกสุดท้ายแล้วขอกระทืบมันให้เต็มตีนสักทีอาจารย์ครับ มธุรสวาจา เรานั้นอยากจะใช้อยู่แต่ขอสงวนไว้ใช้กับคนดีๆส่วนเหี้ยพวกนี้ต้องจัดการกับมันอย่างเด็ดขาด นี่ผมกราบเรียนกับพี่น้องทั้งหลายจริงๆนะครับ นี่ถ้าผมยังคิดจะเป็นนักการเมืองอยู่ภาษาอย่างนี้พูดไม่ได้เลยนะครับ แต่พอตัดสินใจว่ากูไม่เล่นละโว้ยการเมืองกูเล่นข้างถนนกับประชาชนอย่างเดียวพูดได้ทุกอย่างเลย แล้วพี่น้องประชาชนคอยดู เวลาที่ผมตัดสินใจได้ว่าวุฒิสภาไม่เป็นประโยชน์ผมจะสับไปเละเป็นบะช่อเลยเป็นรายคนเลย แต่ว่าตอนนี้ถนอมกันไว้ก่อน ยังไม่ถึงเวลาที่จะไป ว่าเขาขนาดนั้น รอดูใจกันวันสองวันนี้4 วันทำการ อังคารพุธพฤหัสศุกร์จบ จบ พี่น้องทั้งหลาย เรา ลงทุนลงแรงกันมามากแล้ว ไม่มีใครเหนื่อยเท่าพวกเราหรอกในประเทศไทยนี้ ตากแดดตากฝน นอนกลางดินกินกลางถนนทุกยากลำบาก แต่ว่า สู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเรายอมทำ 4-5 วันนี้ มันเป็นการต่อสู้ รอบสุดท้ายมวลสุดท้าย เพราะฉะนั้น มีพละกำลังเท่าไหร่ โหมใช้ให้หมดไม่มียั้ง เทหมดหน้าตัก เทหมดหน้าตัก เทมันหมดใจ ไม่ต้องกลัว พี่น้องหลายคน ผมเดินไปตามถนน บอกกับผมว่ากำนันอย่าป่วยนะ 4-5 วันนี้สำคัญนะ ผมสัญญาครับพี่น้องครับต่อให้ไข้ขึ้นผมก็ต้องเดินไปกับพี่น้องให้ได้เพราะมันนัดสุดท้ายนัดชี้ชะตาของประเทศ ไม่มีล้มก็แล้วกันพี่น้องครับ จะยืนหยัดเคียงบ่าเคียงไหลพี่น้อง สู้ให้ถึงที่สุดและตั้งใจว่าต้องเอาชัยชนะมาเป็นของประชาชนทั้งประเทศไทยให้ได้ มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน ฟังผมพูดบางคืนแล้วก็ น้ำตาไหลสงสาร เป็นห่วงว่าผมจะท้อ ผมขอกราบเรียนด้วยความเคารพว่า คำว่าท้อไม่มีในพจนานุกรมของกำนัน ท้อไม่ได้ ถอยไม่ได้ เพราะพี่น้องประชาชนเขายังสิงร่างผมอยู่ผมยังเป็นร่างทรงเขาอยู่ ที่บุกตะลุยอยู่ทุกวันเดินอยู่ทุกวัน พลังเยอะแยะเนี่ย ไม่มีใครทำได้เท่านี้หรอก ตั้งแต่สู้มานี่เดินสัก700 กิโลได้แล้วมั้ง แล้วก็ปราศัยทุกคืน